เอาตัวนี้ออกนะครับ ให้ตัวนี้เขาเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าแข็งแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะมากรีดยอด มะพร้าวบอนไซนะครับ ที่ ผมได้เขียงยอดไว้เดือนหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมากรีดนะครับ ตกแต่งนะครับตามโคนต้นนะครับ พอตอนนี้มันเริ่มมียอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผมจะกรีดเอา กาบนี้ออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ตกแต่งนะครับ แล้วก็กรีดตรงยอดนี้นะครับ โอเคครับ ไปกรีดกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะแตก ใบจริงแล้วนะครับเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ หลังจากที่มันแตกยอดใหม่มาครับ แล้วก็กรีด ตรงบริเวณที่แห้งๆออกไปก่อนนะครับ ค่อยๆกรีดไป ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะกรีดเป็น ซี่ๆไว้นะครับ กรีดไว้ลักษณะนี้ เพื่อ ให้เขาช่วยประคอง ลำต้นไว้ก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยว มันจะล้มนะครับ ลำต้นเขาจะเสียทรงนะครับ เราต้องทำเป็นซี่ๆไว้นะครับ ไว้ลักษณะนี้นะครับอย่าเพิ่งเอาออกนะครับ ไปเราก็จะมากรีดตัวนี้นะครับ กรีดระมัดระวังนะครับจะโดนยอดข้างใน กรีดสองฝั่ง สาเหตุที่ผมยังไม่เอาตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ผมต้อง ใช้ตัวนี้นะครับประคอง ยอดเขานะครับไม่ให้ล้มนะครับ เพราะมันยังอ่อนอยู่นะครับเดี๋ยว พอที่ต่อไปนะครับ เราค่อยมา กรีด ตัด ตัวนี้ออกได้นะครับให้ลำต้นให้ยอดเขา ที่เกิดมาใหม่นี่แข็งแรงก่อนนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ กรีด ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งเอาลงไปลึกนะครับกันมันล้มนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็ใช้ ลวดนะครับ ไปลวด ห่อขนมเนาะ นะครับหรืออะไรก็ได้นะครับเชือกอะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เอาไว้ลักษณะนี้นะครับพอ ต่อไป อาทิตย์ต่อไปเนี่ยถ้าตรงนี้เริ่ม เป็นสีเขียวแล้วนะครับเราค่อยมากรีดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ เอาตัวนี้ออกนะครับให้ตัวนี้เขาเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าแข็งแล้วตอนนี้ยังเป็นสีขาวอยู่ นะครับยังไม่แข็งนะครับอ่อน เสี่ยงต่อการหักได้นะครับตัวนี้ก็ยังช่วยประคองไว้อยู่ โอเคครับก็ ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ